สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะเป็นคลิปพิเศษเนาะจะเป็นคลิปที่จะออกอากาศในวันอาทิตย์นะครับผมที่ 18 กันยายนนะพอดีผมน่าจะกลับมาไลฟ์สดไม่ทันก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้รีบถ่ายคลิปไปให้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับในเรื่องของ การบริหารธุรกิจขยะรีไซเคิลในช่วงที่ราคามันเริ่มตกแบบนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยเสถียรนะครับผมเนาะเพราะว่าจะได้เตรียมตัวรับมือกันถูกเพราะผมเชื่อว่า ตอนนี้ราคาที่มันลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยน่าจะลงนานนะครับผมสำหรับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับผมหลังจากที่ทางเราเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเนาะแล้วก็ได้มีการประเมินสถานการณ์นะครับเราจะพบเลยว่าธุรกิจขยะรีไซเคิลเนี่ยณช่วงปลายปี 65 ที่เราจะถึงเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเจอแน่นอนเลยนะครับผมก็คือ มูลค่า ของเงินของเราเนี่ยมันจะลดน้อยลง หมายความว่าไงครับคุณเก่ง ธุรกิจขยะรีไซเคิลนะครับช่วงไหนที่ราคามันขึ้นเนี่ยมูลค่าเงินของเราก็จะขึ้นตามแต่ถ้าช่วงไหนที่มันลงเนี่ยมูลค่าเงินของเราก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับผมเนาะมันจะไม่นิ่งไม่เสถียรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ วิธีการบริหารธุรกิจขยะรีไซเคิลในช่วงนี้นะผมเนี่ยจะมี main point หลักๆนะครับผม ที่อยากจะเอามาแบ่งปันเอามาแชร์นะครับผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆร่วมอาชีพในหลายๆท่านเลยนะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับผมที่เราจะต้องทำเนาะณสถานการณ์ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ร้านเล็กนะผมใช้คำว่าร้านเล็กนะสต็อกของในจำนวนมากนะครับผมเพราะต้องอย่าลืมว่าร้านเล็กกับร้านใหญ่เนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันแน่ๆเลยก็คือกระแสเงินสดนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นร้านใหญ่เนี่ยที่เขามีกระแสเงินสดสูงๆเนี่ยแน่นอนเขาสามารถที่จะเก็บสต็อกสินค้ารอราคาได้ถูกไหมครับตามกลไกของวิธีการบริหารของร้านใหญ่เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นร้านเล็กนะครับผมเนาะหรือเป็นรถเล่นะครับการสต็อกของในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลดีมากนักนะครับผมเพราะว่าราคาช่วงนี้เท่าที่เราลองจับสถานการณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา3เดือนที่ผ่านมานะช่วงนี้นะที่ผมเช็คดูนะ ตัวที่มีปัญหาแน่ๆเลยเนี่ยคือตระกูลเพชรใสตัวนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับผมต่อมาที่มีปัญหาเลยเนี่ยก็คือหมวดกระดาษทั้งหมดนะครับผมเนาะที่จะมีปัญหาในเรื่องของราคาที่มันแบบ มันตกต่ำแล้วมันก็แย่ลงเรื่อยๆเนาะอย่างเช่นวันที่เราถ่ายวิดีโอกันเนี่ยหน้าร้านผมนี่ก็ปรับลงซื้อไปเหลือ3บาทแล้วสำหรับกระดาษแข็งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของกระดาษให้ดีนะครับผม อะไรบ้างคุณเก่งที่เมื่อกี้ข่าวร้ายแล้วในฝั่งของข่าวดีบ้างมีอะไรบ้างสินค้าหมวดไหนบ้างที่มันยังพอไปได้อยู่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนะ โดยเมนหลักๆในตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นเศษเหล็ก เศษเหล็กเนี่ยตั้งแต่ที่เขามีการปรับสวิงลงมาช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วเขาก็นิ่งยืนพื้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วผมคิดว่าเศษเหล็กเนี่ยในปีนี้ไม่ค่อยได้น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝั่งในเฟสของการ รับเหมาก่อสร้างหรือฝั่งของโครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆของ construction เนี่ยเขาก็ยังต้องการใช้ตัว supply พวกนี้อยู่เนาะในการเข้าไปก่อสร้างในหมวดต่างๆนะครับผมซึ่งมันก็ยังสามารถเดินทางไปได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังไปได้แน่ๆเลยก็คือในหมวดของตัวเชื้อเพลิงนะครับผมก็คือตัวอย่างเช่นตัวน้ำมันพืชที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าส่งไปในพวกโรงงานที่ผลิตน้ำมันแบบธุรกิจผมเนาะแบบบริษัทผมเนาะแน่นอนว่าตัวราคาเนี่ยมันยังค่อนข้างหวือหวาอยู่ยังสดใสอยู่นะครับเนาะ แล้วก็จะมีในหมวดของพลาสติกที่มันยังเล่นได้อยู่นะครับผมเพราะพลาสติกเนี่ยหลังจากที่มีการปรับราคาลงมาในช่วงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยณตอนนี้ก็นิ่งแล้วนะครับผมนะค่อนข้างเสถียรในระดับหนึ่งเลยเนาะอลูมิเนียมทองแดง ราคาเนี่ยจะมีการผันผวนสวิงขึ้นลงนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้แบบอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำมากนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ราคาที่ยังดีอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหมวดที่มีปัญหาแน่ๆเลยเนี่ยคือตัวกระดาษแข็งกับตัวหมวดเพชรนะครับผมตอนนี้ที่น่าจะเจอปัญหาเนาะแล้วก็เศษแก้วบางรายการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อราคามันไม่เสถียรเนี่ยวิธีการโฟกัสการทำการตลาดนะครับที่อยากจะให้ทำเนาะ เราต้องมุ่งหน้านะครับผมโฟกัสในส่วนของสินค้าที่มันไม่สวิงมากมายนะครับผม อันนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บตัวเยอะนะครับผมเนาะส่วนสินค้าตัวไหนที่มันค่อนข้างมีความผันผวนสูงมีความเสี่ยงสูงเนี่ยผมแนะนำว่าในการตั้งราคาเนี่ยควรจะเหลือแก็บไว้ให้เขาสักนิดนึงนะครับผมนะอย่างน้อยที่สุดคือขาดกำไรได้แต่อย่าขาดทุน นะครับผมในเรื่องของราคาที่เราจำเป็นจะต้องจัดสรรใน point นี้เนาะโอเค สำหรับใน point ต่อมานะครับนอกจากในเรื่องของการจัดสรรราคาในเรื่องของการอย่าสต็อกของเยอะนะครับสำหรับร้านเล็กเนาะพยายามหมุนของให้ไวเนาะตัวต่อมาที่เราจะต้องโฟกัสกันนะครับก็คือตัวความเสีย ความเสียในตรงนี้ผมเนี่ยจะเหมารวมในเรื่องของความเสียที่ตัวสินค้าขาเข้าด้วยเนาะความเสียในเรื่องของตัว พนักงานความเสียในเรื่องของเวลาหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่พวกเรานะครับผมจะต้องทำการ control ความเสียหายให้ได้นะครับผม control ยังไง เอาจากสินค้าขาเข้าก่อน เวลาที่มี ลูกค้าของเรานะครับผมมาใช้บริการนะฮะสิ่งที่ผมพยายามจะทำมาตลอดนะเพิ่งเทคนิคนี้มันใช้ได้ดีนะคือการพยายามที่จะ educate หรือพยายามจะสอนกับลูกค้าของเรานะครับว่าขยะรีไซเคิลเนี่ยมันจะต้องคัดแยกแบบไหนนะครับผมหรือวิธีการแยกเพื่อเพิ่มมูลค่าเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรนะครับ ไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไรมันเป็นการฟิลเตอร์ตัวสินค้าของเรานะครับหนึ่งระดับก่อนนะครับผมว่าเป็นการคัดกรองลูกค้าหนึ่งระดับก่อนว่าสินค้าที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะมีคุณภาพสูงขึ้นนะครับผมเนาะต่อมาคือสิ่งที่จะต้องทำเลยนะครับคือ ของเสียเนี่ยอย่าพยายามแบกรับไว้เวลาที่ลูกค้าเอาของมาขายเนี่ยพยายามที่จะ ตรวจนะครับผมตรวจตัวสินค้าให้ละเอียดนะครับตรวจคัดกรองให้มันชัวร์เนาะซึ่งตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยจงตรวจด้วยความยุติธรรมนะเพราะว่าคำว่าเข้มงวดในการตรวจสินค้าเข้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเอาเปรียบลูกค้านะครับผมแต่เราดำเนินการนะครับอย่างยุติธรรมนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัว สินค้าเนี่ยมันค่อนข้างมีความเสียน้อยลงนะเพราะว่าผมไม่ต้องการให้เราแบกรับในเรื่องของความเสียไว้เยอะเกินไปนะครับผมเนาะอันนี้คือความเสียจากสินค้านะ เรื่องคนอันนี้ก็สำคัญ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องกระชับในเรื่องขององค์กรของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของบุคลากรหรือพนักงานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกระชับเขาหน่อยอย่าให้เขายานมากนะครับผมแล้วถ้าเขาหย่อนยานเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องแบกรับในเรื่องของต้นทุนของเรามากขึ้นในเรื่องของค่าแรงเนาะและที่สำคัญเลยนะอย่าลืมที่จะประเมินรายได้ของตัวเองนะครับกับ ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าแรงตัวนี้สำคัญมากเพราะโดยปกติแล้วทุกธุรกิจเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์นะครับผมค่าใช้จ่ายในการจ้างงานอยู่นะครับว่า ค่าจ้างงานในบริษัทเนี่ยจะต้องสูงไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ของยอดรายได้รวมของบริษัทนะครับผมถ้าวันมากเกินไปเนี่ยแน่นอนว่าคุณมีปัญหาเรื่องค่าแรงแน่นอนนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยแบกโหลดนะครับผมแล้วทำให้ผลกำไรเราเลี้ยงตัวเองไม่ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็ในประเด็นต่อมาความเสียเรื่องเวลาก็คือกระชับในเรื่องของกระบวนการต่างๆนะครับผมเนาะกระชับในเรื่องของ command ของตัวเองให้มันมีความกระชับมากขึ้นให้มันตึงตัวหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับตามตรงว่าธุรกิจรีไซเคิลเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันต้อง active คือถ้ามันไม่ active เนี่ย มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่เราจะสามารถ competitive กับคู่ค้า ในรายใกล้เคียงของเราได้นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผมเนาะ ในประเด็นนะครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำอีกตัวหนึ่งเนาะผมขอย้อนกลับไปที่ประเด็นเรื่องสินค้าขาเข้านะครับว่า ช่วงนี้ที่ผมเจอบ่อยๆแล้วเนี่ยนี่ผมแชร์นะในธุรกิจของผมเนาะ สิ่งที่เราจะเจอปัญหาบ่อยๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของน้ำมันพืช เนื่องจากน้ำมันพืชเนี่ย พอลูกค้าเริ่มรู้ว่าบางรายนะผมใช้คำว่าบางรายนะพอลูกค้าเขาเริ่มรู้ว่าราคาน้ำมันพืชเนี่ยมันมีมูลค่าเนาะ บางครั้งเนี่ยไอตัวสิ่งปลอมปนเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นนะครับผมซึ่งตัวนี้ค่อนข้างสร้างความเสียหายง่ายเนาะเพราะต้องยอมรับตามตรงว่าพวกน้ำมันพืชเนี่ยตรวจยากนะครับน้ำมันพืชเนี่ยอย่างแรกเลยนะสเปคโรงงานเนี่ยที่เราซื้อกันเนี่ยก็คือต้องไม่มีเศษอาหารผสมนะครับอันนี้เน้นย้ำเลยเนาะต้องไม่มีไขนะครับเป็นไขที่เป็นก้อนๆจับตัวเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่ามีน้ำผสมนะครับผมนอกจากนี้แล้วเนี่ยอีกอย่างที่ผมโดนนั้นในส่วนของน้ำมันพืชนะ ก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของน้ำมันไฮดรอลิกที่ผสมเข้ามานะครับเพราะว่าตัวน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยที่ผสมเข้ามาในน้ำมันพืชเนี่ยบอกตามตรงว่าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย แยกยากมากนะครับผมต้องดมกลิ่นอย่างเดียวเลยถ้ากลิ่นมันเพี้ยนๆนะกลิ่นมันเหม็นเป็นอุตสาหกรรมอ่ะมันอธิบายไม่ถูกอ่ะมันจะเหม็นเหมือนพวก น้ำยาพวกน้ำมันหล่อลื่นอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยมันจะถ้าเป็นกลิ่นนั้นนะแสดงว่ามันไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับผมมันจะเป็นตัวน้ำมันไฮดรอลิกซึ่งราคาเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากน้ำมันไฮดรอลิกที่เขาซื้อขายกันในกิโลนึงไม่กี่สิบบาทนะครับผมซึ่งน้ำมันพืชมันซื้อกันประมาณ20กว่าบาทเนาะน้ำมันพืชจะค่อนข้างแพงกว่ามากนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องขอให้พวกเรานะครับช่วยกันให้ความรู้กับลูกค้านะว่าอย่าปลอมปนมาเลยเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะค้าขายกันอย่างยั่งยืนในลักษณะของ partner ได้เนี่ย มันต้องซื่อสัตย์ต่อกันและกันผมว่านะอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยสำหรับในการทำธุรกิจในช่วงนี้นะครับผมเนาะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับในการทำของเก่าช่วงนี้ก็ต้องหมั่นติดตามอัปเดตข่าวสารกับปลายทางบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าเราขายที่ไหนพยายามโทรหากันบ่อยๆหรือพยายามทักไลน์โทรติดต่อกันบ่อยๆนะครับพยายาม firm กับเขาว่าช่วงนี้แนวโน้มสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมแล้วก็ปลายทางของเราตอนนี้ราคามีอะไรน่ากังวลน่าห่วงไหมนะครับผมเพราะ ผมพูดจากใจเลยนะธุรกิจขยะรีไซเคิลเนี่ยมันไม่มีราคากลาง เมื่อมันไม่มีราคากลางนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเช็คกับปลายทางของเราเป็นรายต่อรายนะครับผมว่าราคาแต่ละหมวดเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของธุรกิจเราเหมือนกันนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ทำธุรกิจเดียวกับผมในช่วงนี้นะ firm มันเข้าไว้พยายามกระชับ firm มันเข้าไว้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะไม่ได้เลวร้ายไปถึงระดับปี 61-62 ขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันจะมี MOU ที่ทำกันไว้เนาะแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะโดดกลับขึ้นไปที่กระดาษแข็งซื้อกันหน้าโรงอัดมันจะซื้อกันแบบ10 บาท 11 บาทน่าจะเป็นไปได้ยากในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้อง ปรับ ให้อยู่ให้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับผมเนาะธุรกิจขยะรีไซเคิลเนี่ยหลายๆท่านก็จะบอกว่าเป็นแมว9ชีวิตนะครับผมเพราะว่า มีสินค้าตัวไหนลงก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มันมีการปรับขึ้นมาให้เราอยู่รอดเสมอนะครับผมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเนาะแล้วก็จะมีหลายๆท่านที่โทรมาที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจแล้วก็เหมือนช่วงนี้กำลังแย่ๆนะครับแล้วก็ต้องการขอกำลังใจนะครับผมก็อยากจะพูดตรงนี้เลยว่า สู้ๆนะครับทุกๆท่านครับแล้วก็ธุรกิจนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังน่าทำอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่เริ่มต้นทำธุรกิจในช่วงนี้นะในช่วงที่ราคามันไม่เสถียรเนี่ยแล้วเป็นช่วงราคาขาลงเนี่ย มันอาจจะเห็นภาพที่แบบฟ้าหม่นๆหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปี 64 นะครับผมจะเป็นช่วงที่ฟ้านี่สดใสแดดจ้าสว่างสดใสเลยนะครับผมเนาะก็ อยู่ให้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับผมแล้วก็เริ่มต้นได้ทุกวันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดที่ มีคำถามหรือต้องการจะถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมคำถามอะไรที่มันไม่ยากเกินไปก็จะนำ มาตัดเป็นคลิปแบบนี้ออกอากาศในวันพิเศษพิเศษนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าไหนที่ยากเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยครับบางอย่างบางข้อมูลทางเคมีอะไรเงี้ยที่บางท่านถามมาเกี่ยวกับในเรื่องของสัดส่วนเคมีส่วนประกอบของสินค้าหมวดต่างๆอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็ไม่ได้แม่นเรื่องเคมีเรื่องบรรจุภัณฑ์ขนาดนั้นก็เลยไม่กล้าพูดถึงนะครับผมเอาเป็นว่าเราขอพูดในภาพรวมดีกว่านะครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube นะครับผมใน TikTok นะครับผมตอนนี้ TikTok ก็เพิ่งเริ่มสร้างเนาะฝากติดตามในทุกช่องทางด้วยนะครับผมพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับลอง search ดูเนาะขึ้นหมดเลยนะครับผมฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของเราเอาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมติดตามคอนเทนต์อัปเดตราคาในวันจันทร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ